สอง มีคนมาว่าจ้างให้หนังของผมไปฉายที่บ้านวังทอง อำเภอบ้านดุงห่างจากตัวเมืองอุดรธานีประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ค่าจ้างตกลงกันไว้ สี่พัน บาท มีหนังฉายสี่เรื่องแต่มีสัญญาพิเศษอยู่หนึ่งข้อคือให้ฉายถึงแค่ตีสี่เท่านั้นห้ามฉายถึงสว่างพอตีสี่ก็ให้รีบเก็บข้าวของออกจากสถานที่ฉาย ซึ่งผมได้ฟังก็แปลกใจมากแต่ไม่ได้คิดอะไรในตอนนั้น เพราะเห็นว่าเป็นความต้องการของผู้มาว่าจ้าง จึงไม่ได้ซักถามถึงเหตุผลแต่ปกติแล้วเวลาไปฉายหนังที่อื่น ชาวบ้านมักจะให้ฉายถึงสว่างทุกเจ้าไป หลังจากนั้นผมก็ได้ส่งหน่วยฉายหนังไปตามที่ได้ตกลงกันไว้ ในตอนเช้าพนักงานของผมจำนวนเจ็ดคนซึ่งกลับมาจากฉายหนังเมื่อคืนก็เล่าให้ผมกับภรรยาฟังว่าเมื่อคืนไปฉายหนังให้ผีดู เด็กๆเล่าให้ฟังว่าหนังเริ่มฉายตั้งแต่ตอนสามทุ่มในตอนหัวค่ำไม่เห็นผู้คนก็ยังสงสัยว่าหายไปไหนหมดแต่พอสามทุ่มก็มีคนมาเป็นจำนวนมากและที่แปลกคือผู้หญิงซึ่งนุ่งขาวห่มขาวจะนั่งอยู่ด้านหนึ่ง ส่วนผู้ชายใส่เสื้อผ้าสีดำจะนั่งอีกข้างหนึ่ง และคนทั้งหมดก็นั่งกันสงบเงียบเรียบร้อยเหมือนจะไม่เคลื่อนไหวตัวและที่ยิ่งกว่านั้นคือไม่ว่าจะฉายหนังอะไรก็ไม่มีการส่งเสียงเอะอะเหมือนกับฉายหนังกลางแปลงทั่วๆไปฉายหนังบู๊ก็เฉยฉายหนังตลกก็เฉยไม่มีเสียงหัวเราะ อีกอย่างคืองานนี้ไม่มีร้านขายข้าวของจำพวกของกินเลยโดยทั่วไปงานอื่นๆจะมีร้านขายขนมขายบุหรี่พอถึงตีสี่พวกคนดูก็ไม่รู้หายไปไหนกันหมดหายไปเร็วเหลือเกินพวกเด็กๆเขาก็รีบเก็บข้าวของออกจากสถานที่ฉายหนังพอขับรถมาถึงหมู่บ้านวังทองตอนเช้าก็แวะซื้อบุหรี่ก่อนเลยเนื่องจากเมื่อคืนไม่มีขายชาวบ้านถามว่าไปฉายหนังที่ไหนมาเด็กๆก็บอกว่าฉายในหมู่บ้านวังทองแต่ชาวบ้านกลับยืนยันว่าไม่มีหนังมาฉายในหมู่บ้านเลย เรื่องก็เลยยุ่งว่าเมื่อคืนไปฉายหนังที่ไหนมา ในที่สุดเมื่อสอบถามกันจนเป็นที่เข้าใจ ชาวบ้านสรุปว่า สงสัยพวกคุณจะไปฉายหนังที่ใน บึงคำชะโนด ซึ่งเป็นสถานที่ลี้ลับที่เชื่อว่าเป็นเมืองพญานาค มีภูตผีปีศาจสิงสถิตอยู่ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านวังทองนี้เอง พวกเด็กๆก็เลยเชื่อว่าถูกผีจ้างไปฉายหนังจริงอย่างที่ชาวบ้านว่า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมก็อยากจะพิสูจน์ความจริงจึงเดินทางไปที่บ้านวังทอง ผมไปที่ดงคำชะโนดซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านไปสักสามกิโลเมตร แต่ที่ผมแปลกใจมากเพราะดงไม้ที่ผมมองเห็นอยู่กลางทุ่งนาห่างจากตัวถนนครึ่งกิโลเมตรนั้นเป็นดงไม้ทึบ อย่าว่าแต่ให้ขับรถยนต์จะเข้าไปข้างในเลย แม้แต่จะขึงตั้งจอหนังก็ยังไม่ได้ด้วย ผมจึงไปสอบถามชาวบ้านแถวนั้นว่า เมื่อคืนที่ผ่านมาในหมู่บ้านวังทอง หรือหมู่บ้านใกล้เคียงมีการฉายหนังกันบ้างไหม ทุกคนต่างก็ยืนยันว่าไม่มีหนังเข้ามาฉายเลยทำให้ผมงุนงงเป็นอันมากทำให้ผมต้องเดินทางกลับไปที่ดงคำชะโนดอีกครั้ง เพื่อหาข้อพิสูจน์ว่าเด็กๆได้มาฉายหนังที่นี่จริงในที่สุดก็มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมเชื่อว่าเด็กๆของผมได้เข้าไปฉายหนังในดงคำชะโนดจริง นั่นก็คือตรงขอบถนนมีรอยรถยนต์แล่นผ่านลงไปในหล่มดินข้างทาง รอยรถนั้นแล่นผ่าเข้าไปในท้องนาซึ่งเป็นที่ลุ่มน้ำขัง ไม่น่าเชื่อเลยว่ารถฉายหนังจะแล่นเข้าไปในดงคำชะโนดนั้นได้ ด้วยความประหลาดใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณธงชัยได้ไปนมัสการ หลวงปู่คำตาสิริสุทโธเจ้าอาวาสวัดสิริสุทโธคำชะโนดซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆดงคำชะโนด